อยากทอดไก่ให้กรอบนอกนุ่มใน โดยไม่ต้องง้อ KFC ต้องสูตรนี้ครับผม ทอดให้ลูกให้หลานกินก็อร่อยนะครับทำขายก็กำไรดีครับอันดับแรกมาดูวิธีหมักไก่ก่อนครับ ไก่ทอดสูตรนายหัวครับ ไก่ล้างทำความสะอาดให้สะอาดนะครับผมแล้วก็หมักด้วย ผงหมักไก่สไปซี่นายหัวครับ วิธีหมักง่ายมากครับผม แค่ เทผงหมัก ไก่1กิโลนะครับ ใช้ผงหมัก1ช้อนพูนๆแบบนี้นะครับราดลงไปเลยแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ผสมน้ำลงไปครับ นิดหน่อยเอาพอแค่ผงหมักละลาย แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หมักทิ้งไว้2ชั่วโมงก็นำมาทอดได้แล้วครับ นี่นะครับหมักแค่นี้เองง่ายๆนะครับผม ทุกชิ้นส่วนหมักเหมือนกันหมดนะครับไก่1กิโลใช้1ช้อนโต๊ะนะครับผมถ้าไก่5กิโลก็แบ่งครึ่งถุงเลยนะครับผมผงหมักไก่ของนายหัว300กรัมสามารถหมักไก่ได้10กิโลนะครับผมถ้าหมัก10กิโลก็1ถุงนะครับพร้อมกับน้ำนะครับ800มิลลิลิตรนะครับผมรายละเอียดอยู่ที่ข้างซองนะครับผมวิธีหมักนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการเตรียมทอด และใช้แป้งอะไรทอดนะครับ แป้งที่ใช้ทอดก็จะมีนี่ครับผมเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวฟ้าหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ไม่ต้องใช้แป้งกรอบไม่ต้องใช้เกล็ดขนมปังอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ้าว วิธีนะครับผม นี่นะครับผม เคล็ดลับอยู่ตรงนี้นะครับผมผสมผงชุบเกล็ด นะครับผมหรือผงแป้งปรุงของนายหัวนะครับ ผสมลงไปในถังนี่ครับผม เทลงไปเลยซองหนึ่งนะครับแล้วก็ผสมน้ำ3ขวดใหญ่ครับผม เสร็จแล้วก็คน ให้ผงกับน้ำละลายเข้ากันครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการทอดครับผม ขั้นตอนการทอดก็เทผงแป้งนะครับไม่ใช่ผงเทแป้งสาลีลงไป2ซองเลยครับ ขั้นตอนเป็นการเตรียมแป้งนะครับผมขั้นตอนต่อไปครับจุดเตาครับเทน้ำมันจุดเตานะครับผมใช้ไฟค่อนข้างแรงนะครับไฟค่อนข้างแรงนะครับผมในการทอดนะครับ จุดเตาเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเตรียมนะครับคลุกแป้งกับไก่รอนะครับ เริ่มเลยครับ ไก่ที่เราหมักแล้วนะครับอันนี้คือไก่ไม่มีกระดูกนะครับหรือเนื้อไก่หรือสันในไก่นะครับผม เอาเทลงตะแกรงก่อนครับ ให้น้ำหมัก ไหลออกจากเนื้อไก่ก่อนนะครับ แล้วก็เอามาลงแป้งรอบที่1ครับ แล้วก็คลุกเคล้านะครับ เสร็จแล้วเอาไปลงน้ำ ชุบนะครับหรือผงแป้งปรุงตัวนี้นะครับ เราจะคลุกแป้งแห้ง2รอบนะครับผม เสร็จแล้วตักขึ้นมาไว้ที่ตะแกรงครับ เสร็จแล้วเอามาลงแป้งอีกรอบหนึ่งครับแป้งแห้งนั่นเองนะครับหรือแป้งสาลีนั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะเอาไก่ลงจะคลุกแป้งลงเตาเราต้องรอให้เตาร้อนก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าเพิ่งคลุกนะครับถ้าเกิดเตาเรายังไม่ร้อนอย่าเพิ่งคลุกไว้นะครับ ใช้ความร้อน ในการทอด160องศาแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าความร้อน160องศาน้ำมันเดือดเท่าไหร่นะครับน้ำมันเดือดประมาณไหนโดยการหยิบเศษแป้งครับไปหย่อนที่กระทะ ที่น้ำมันดูแบบนี้ครับ แบบนี้ สามารถเอาไก่ลงไปทอดได้เลยนะครับมา คลุก แป้งกับไก่นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ แป้งมันต้องท่วมไก่นะครับผม ขยำมือนิดๆนะครับผม ไปขยำไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเกล็ดแป้งเองนะครับ ผมบอกเสมอนะครับว่าแป้งมันต้องท่วมไก่นะครับแล้วก็น้ำมันต้องท่วมไก่นะครับ เสร็จแล้วก็สะบัดฝุ่นแป้งออกเอาไปลงกระทะครับ สะบัดแรงๆมันจะได้เป็น เกล็ดแบบนี้นะครับเอาไปลงเลยนะครับวิธีทอดไก่ไม่มีกระดูกก็เอานอนๆลงไปแบบนี้ครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับความร้อนประมาณนี้นะครับ นี่ วางนอนๆนะครับอย่าจุ่มลงไปเลยนะครับเดี๋ยวไก่มันจะหดชิ้นจะไม่สวยนะครับ นี่ครับ ใช้เวลาทอด7 นาทีครับสำหรับไก่ไม่มีกระดูกนะครับถ้าเกิดมันร้อนจัดก็ต้อง เบาไฟลงนะครับ รักษาอุณหภูมิไว้ให้มันได้เท่านี้นะครับ น้ำมันดูสังเกตจากน้ำมันเดือดนะครับ ถ้าเกิดมันเดือดจัดเราต้องลดไฟลงนะครับถ้าเกิดมันไม่เดือดเราต้องเพิ่มไฟขึ้นนะครับต้องคอยปรับขึ้นปรับลงนะครับ ไก่ไม่มีกระดูกใช้เวลาทอด7 นาทีนะครับพอได้สัก3 นาทีก็มาขยับไก่นะครับหรือมาคนไก่นั่นเองครับไม่ให้ไก่มันติดก้นกระทะนะครับ ต้องคอยคนนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปเป็นร่างสวยแล้ว นะครับ ใกล้จะสุกแล้ว ครับพอได้7 นาทีแล้วนะครับไก่ก็สุกพอดีนะครับผมวิธีสังเกตไก่สุกนะครับง่ายๆเลยนะครับไก่ชิ้นไก่จะลอยนะครับผมนี่ไก่จะลอยขึ้นมานะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะครับ นี่แล้วก็ตักพวกเศษพวกกากที่มัน หล่นลงไปใต้ก้นกระทะเนี่ยตักออกให้หมดนะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ไก่ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เกล็ดแป้งสวยๆแบบนี้ครับผม สวยไหมครับ โอเคครับ ลองไปทำดูนะครับผม ท่านที่สนใจผงหมักผงชุบเกล็ดนะครับผมหรือว่าผงวิ้งแซบนะครับผมสามารถกดสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมเข้าไปสั่งได้เลยนะครับผมเอาไปทำกินเอาไปทำขายนะครับทำให้ลูกให้หลานกินนะครับผมทำกินก็ได้ทำขายก็รวยครับผงหมักไก่สไปซี่นายหัวครับ